Hi ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Elysian Realm ในปัจจุบัน หรือก็คือมาพูดถึง ER นั่นแหละนะ <laughs> แล้วก็สิ่งที่อยากให้เพิ่มเติมจากตอนนี้นะ ที่ไม่มีโหมดใหม่เลยนะ ในเกม Honkai สาม ก็อาจจะมาดูว่า Elysian Realm มันสามารถเพิ่มอะไรได้บ้าง ก็เดี๋ยวมาเข้าเนื้อหากันเลยแล้วกัน มาพูดกันถึง gameplay ในปัจจุบันก่อนตอนนี้อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามีการต่อสู้ย่อยมาแล้วใน ER นะ ก็สามารถ skip แปดด่านแรก แล้วก็ไปสู้ในด่านที่ แปด ได้เลยนะ ก็ถือว่าประหยัดเวลานิดหนึ่งครับ ครึ่งต่อครึ่ง ก็ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาว่างก็สามารถกดด่านย่อยได้ แต่ด่านย่อยจะได้ก็ต่อเมื่อเราเล่นผ่านไปรอบหนึ่งนะ ถ้าเกิดสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้เล่นก็ต้องเล่นเต็มๆแล้วนะ <laughs> ก็ประมาณนั้น gameplay ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรใหม่นะ บอสก็มีแค่พวก Flame Chaser แล้วก็ไม่มีอะไรใหม่ <laughs> บอสก็วน บอสประจำสัปดาห์วนอยู่แล้วนะ ไม่ไม่ค่อยแปลกใจ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ gameplay ในปัจจุบัน เรามาดู list ในส่วนที่อยากให้เพิ่มแล้วกัน ส่วนในส่วนที่อยากให้เพิ่มแน่นอนว่าบอสใหม่ๆของ part สองอืมนะ ก็เอาเป็นบอสหลักประจำสัปดาห์นั้นๆเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดมันจำเป็น <laughs> แต่ที่อยากให้เพิ่มบอส part สองเพราะว่าตอนนี้มันไม่ค่อยมีนะบอส part สองไม่มีเลยแหละ ก็นั่นแหละนะใน ER แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่บอสเดิมๆนะวนมา โดยเฉพาะมาปาเวียนนะ <laughs> มาปาของเกนชินนั่นแหละนะ ก็อยากให้มีบอส part สองมากขึ้น พวกไอ้พวกเงาพวกศัตรูดาบใหญ่หรืออะไรที่มันอยู่ในเนื้อเรื่องหลัก part สองเนี่ย เอามาใส่ใน ER บ้าง <laughs> นะ ต่อไปก็อยากจะให้เพิ่มอีเวนต์กระทันหัน หรือก็คืออีเวนท์ที่เข้าด่านปุ๊บมันมีอีเวนต์ไม่คาดไม่คาดไม่ถึงนะ ก็อาจจะเป็น monster แปลกๆ หรืออาจจะไป อาจจะได้พรอื่นๆ ก็อยากให้เอาอีเวนต์กระทันหันมานะ ก็คือเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ <laughs> มันน่าสนใจดีนะ อาจจะได้ทั้งอาจจะมีทั้งแบบที่ดีกับแบบที่ไม่ดีก็คือโชคไม่ดีนั่นแหละ <laughs> อยากให้มีนะ พวกอีเวนต์กระทันหัน มันเราจะได้ตั้งตัวไม่ทันนะ ก็มินิเกม ส่วนมินิเกมเราก็รู้สึกว่าชั่งใจว่าจะให้มันเอาเข้ามาไหมนะ เพราะว่าถ้าเอาเข้ามามันก็ไม่ต่างกับ Simulate Universe นะ <laughs> นะ ก็ประมาณนั้น ถ้ามีมินิเกมมานิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอก ต่อไปก็นี่น่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้ที่จะมาพูดก็คือ เพิ่มการเล่นใหม่ๆ หรือก็คือเพิ่มส่วนใหม่ๆของ ER นั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้มัน ไม่รู้กี่ปีแล้วนะ <laughs> ER เรา แต่ก็นั่นแหละ มันยังไม่มีอะไรใหม่ๆเลย อยากได้โหมดใหม่ๆ อยากได้บอสใหม่ๆ อยากได้วิธีการเล่นใหม่ๆ นะ ก็ อยากให้เขาต่อยอด Elysian Realm ให้มัน มี โหมดการเล่นเยอะๆกว่านี้ หรืออาจจะมีอาจจะมีบอสสุดแกร่งประจำสัปดาห์นั้นๆ ก็ แล้วแต่อยากให้มีการต่อยอดจริงๆนะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีโหมดใหม่เลย Honkai สาม แล้วก็ Elysian Realm ก็จะเป็นโหมดเป็นโหมดที่อยู่มา สักพักใหญ่แล้ว ก็ ตอนนี้ต้องเริ่มต่อยอดได้แล้วนะโฮโย <laughs> นะ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆ มาพูดถึง Elysian Realm นะ แต่ก็ปัจจุบันก็ไม่ได้แย่นะ แต่แค่รู้สึกต้องการของใหม่นะ ก็ประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ เพื่อทำให้คลิปไปโผล่ที่อื่นบ้าง <laughs> แล้วก็ ถ้าเกิดกดไลค์มันจะช่วยเพิ่ม ให้คนมาดูคลิปนี้เยอะๆนะ ก็ถ้าอยากเป็นกำลังใจก็สามารถ subscribe ได้เพื่อเป็นกำลังใจนะ ให้ผมทำคลิปต่อไป ก็ อาจจะมาแปลกสำหรับสัปดาห์นี้ <laughs> ที่ที่เอาเรื่องนี้มาพูดนะ เพราะว่าจริงๆตอนนี้เราก็ Honkai สาม ก็ไม่มีโหมดใหม่มาสักพักแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ก็คือนอกจากไปทำประจำวันแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ประจำวันกับพวก Abyss พวกอะไรแบบนี้นะ ก็ คาดหวังว่าจะมีโหมดใหม่ๆ หรือการต่อยอด Elysian Realm ในอนาคตก็แล้วจึงครับวันนี้สวัสดีครับ